เปิดระบำฮิโนคามิคางูระ dance เดี๋ยวรอโจ๊ก อุ้ย นี่แน่ เฮ้ยเขาขี่ไอ้นั่นด้วยอ่ะเขาขี่ stand แอคผงด้วยเหรอทุกคนครับตอนนี้เนี่ย skin tanjiro ก็เข้ามาแล้วนะครับแต่ผมอ่ะไปดูในกลุ่ม RoV ว่าเขาสุ่มกันได้เท่าไหร่คือบางคนอ่ะ 8,000 กว่าคูปองยังไม่ออกเลยคนดวงเกลือแบบผมเนี่ยมันจะออกไหมเนี่ย <laughs> จะลองเสี่ยงดวงตัวเองดูว่าพระเจ้าน่ะจะใจดีกับผมหรือเปล่าเอาละถ้างั้นเราไปสุ่ม tanjiro ภายใน 3,500 คูปองกันเลยดีกว่านะครับว่าผู้พิทักษ์แมวส้มเนี่ยจะสามารถได้ tanjiro ภายใน 3,500 ปองหรือเปล่าไปครับ let's go สาธุขออ้อนวอนต่อพระผู้เป็นเจ้าเซลัสขอได้ skin tanjiro ภายใน 3,500 คูปองด้วยเถิดไปกดเลย ฮะ สำเร็จ หมายความว่าได้ tanjiro โอ้ถ้าน้ำเต้าเล็กแตก5ใบเราก็จะได้ tanjiro เข้าใจแล้วโอเคกดอีก ฮึบ แตกเลยได้ไหมน้ำเต้าใหญ่อ่ะ โอ้โห ไม่มีอะไรแตกเลยนะครับ ออกมาไหมนะ ฮะน้ำเต้าแตกแล้วอุ้ยน้ำเต้าแตก2ใบแล้วทุกคน โอ้แต่ว่าเราเหลือ 2,700 คูปองเองตอนนี้เราเหลือน้ำเต้าอีก3ใบเท่านั้นได้ skin tanjiro ด้วยเถอะ <gasps> โอ้ไม่แตกอีกแล้วเอาใหม่เอาใหม่ฮึบ เฮ้ยน้ำเต้าแตกแล้ว อีก2ใบทุกคนอีก2ใบเอ้ยออกมาเถอะโอ้โหไม่ออกออกมาเถอะออกมาเถอะออกมาเถอะ ใบสุดท้าย ทุกคนเหลือใบสุดท้ายแล้วจะต้องออกมาเซลัส เราเหลือแค่1,000 ปองสุดท้ายแล้วต้องแตกใบนี้แล้วใบนี้โอ้ไม่แตกไม่ ไม่ออกทุกคนเมื่อไหร่จะออกเหลือ500แล้วครั้งนี้กดไปต้องแตกเท่านั้นถ้าไม่แตกคือหมดแล้วนะครับไม่ได้อะไรเลยนะสาธุสาธุออกมาเถอะออกมาเถอะ โอ้โหไม่ออก ไม่นะ แล้วกดครั้งต่อไป279คูปองแล้วเรามี263คูปองเราจะเติมสัก35คูปองแล้วกันนะครับไปครับ let's go ออกเถอะออกเถอะออกเถอะ โอ้โห สุ่มครั้งนี้ <laughs> เวลาจะเป็นลม อุ้ยเดี๋ยวสิผมยังเหลือในกองขยะอีก10ครั้ง1 2 3โอ้โห ไม่ได้จริงๆอ่ะผมกลับมาดูอีกทีนะครับกิจกรรมมันเขียนว่าห้ามพลาดผมก็เลยกลับไปเติมคูปองมาอีก 1,000 คูปองนะฮะไม่เข็ดจริงๆเลยนะเราเนี่ยโอเคหวังว่าจะได้นะกดไปแบบไม่ต้องหวังอะไรเลยนี่นะ โอ้ยไม่ออกกดอีก <gasps> มันจะไม่ออกให้ผมจริงปะเนี่ย กดไป เฮ้ย ออกมา เฮ้ย 1 2 3โอ้โห ไม่ออก ไม่เอาละ tanjiro bye bye ครับทุกคน คอนเทนต์นี้จบเพียงเท่านี้ คืองี้นะครับ การเล่นการพนันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเนาะ การสุ่มแบบไม่มีการันตีเนี่ยไม่ต่างอะไรจากการพนันเลย แต่ว่าไหนๆแล้วผมก็เสียไปตั้ง 4,700 คูปองแล้วเนี่ย บางที skin มันอาจจะออกมา 5,000 คูปองก็ได้ ใครจะไปรู้เนาะ ผมก็เลยเติมมาอีก 2,000 คูปองนะครับ มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับ กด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 ไปไปไป ไม่ออก ไม่เป็นไรฮะ คูปองเราเยอะ ออกมาออกมา ถ้าไม่ออกผมจะฟ้องกาลีน่านะ ผมว่ามันต้องติด bug อะไรแน่เลยอะเนี่ย มันต้องเป็น bug ไม่ได้ skin แน่เลยทุกคน bug skin ไม่ออกอะ เฮ้ย ค้าง ทุกคนมันค้าง <gasps> เฮ้ย ออกมาแล้ว <laughs> เฮ้ย ค้างแล้วออกเลย ค้างแล้วออกเลย เอ้า เอ้าค้าง เอ้า กดไม่ได้ เฮ้ย ค้าง เอ้า เฮ้ย ถ้ากดเข้าไปแล้วผมไม่ได้ skin นี่ยังไงครับเนี่ย GM ฮะ <gasps> tanjiro โอเค เราจะกดรับเลยนะครับ tanjiro เดี๋ยวก่อนกดรับ เรามาคำนวณกันก่อนนะครับว่าเราเสียไปกี่คูปอง ประมาณนะครับ 5,000 กว่าคูปอง ดวงซวยจริงๆ <laughs> มาแล้วครับทุกคน และแล้วนะครับผมก็ได้เล่น skin tanjiro ที่แบบอยู่ใน ID ผมสักทีนะครับ ทีนี้ผมก็จะไม่ต้องไปยืมคนอื่นอีกแล้ว คือแต่ก่อนเนี่ยผมไปยืมคนอื่นบ่อยมากนะครับ skin tanjiro เนี่ยคือมันสวยจริงๆ ผมก็เลยอยากได้ ถึงผมจะเล่น tanjiro ไม่เป็นก็ไม่เป็นไร ผมจะใช้ปานเกลือปราบศัตรูเอง <laughs> มาครับ เดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์ในเกมกันดีกว่าว่าเอฟเฟกต์ในเกมเนี่ยจะสวยหรือเปล่า ให้มันสมกับ 5,000 คูปองหน่อย โอ้โห เกือบจะ 6,000 อยู่แล้ว ดูเหมือนว่าเราจะต้องอัพ skill 1นำก่อนนะครับ มาดูในส่วนของท่า warp ก่อนนะครับ ท่า warp เนี่ยก็จะมีเป็นอีกา แล้วก็กล่องเนซึโกะ แล้วก็มีตอไม้ แล้วก็อะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> เหมือนว่าวันนี้เนี่ย tanjiro จะมาคนเดียวนะครับ <laughs> มาทำภารกิจคนเดียวนะครับ แม้แต่เนซึโกะก็ไม่ได้มาด้วยนะครับ สงสัยนอนจำศีลอยู่ <laughs> รู้สึกเหงาจังเลยอ่ะ ไม่มีเพื่อนๆ อิโนสึเกะ เซนิสึ นี่เพื่อนจะหาว่าเราเห่อ skin ปะเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห ท่าสายน้ำสวยมาก น่าจะชื่อว่า ปานวาลีกระบวนท่าที่เท่าไหร่ไม่รู้ ชื่อว่าสายน้ำตกนะฮะ นี่สายน้ำตก อุ๊ยลิเลียมา เดี๋ยวเราต้องดักพุ่มก่อนนะครับ เอาละ เปิดลิเลียเลย ต้องได้ลิเลียแล้วล่ะครับ โอ้ โอ้ ผมตายไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยได้คิวแล้วตายโถ่เอ้ยอุตส่าห์เปิดลำฮิโนะคามิคางูระแดนแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ เรายังไม่ช่ำ combo ยังไม่ช่ำแต่พอจับทางได้แล้วครับ เซราจะสู้ เขาบอกว่าหยานเนี่ยจะเก่งตอนเลเวล 12 ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปรอดูตอนนั้นดีกว่าว่าตอนที่ผมเลเวล 12 เนี่ย ผมจะเก่งหรือเปล่าแล้ว เขาจะเอามังกร โอ้เขาเอามังกรแล้ว งั้นเราก็เอา dark แล้วกันนะครับผม เพื่อนๆช่วยโซน dark หน่อยนะ โหตอนนี้เขาเล่นเลนล่างเราหนักเลยนะครับ เราเลยต้องมาแบบเอา dark แก้เกมนะครับผม มาแล้วมาแล้ว เปิดระบำฮิโนะคามิคางูระ dance เดี๋ยวรอโจ๊ก อุ้ย นี่แน่ <laughs> yes โอ้ถึงแม้ว่าจะโดนล้าไปตัวหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคน แบ่งปันเพื่อนได้ ถือว่าเมื่อกี้ประสบความสำเร็จนะฮะ แต่ว่าเลนบนเราตายแง่แต่ไม่เป็นไรครับ tanjiro กำลังจะไปช่วยทุกคน เพราะว่าเราคือพระเอก <laughs> ฮิโนะคามิคางูระ นาคอสหนีอ่ะโถเอ้ย เฮ้ยเขาขี่ไอ้นั่นด้วยอ่ะเขาขี่ stand แอคผมด้วยโอ้เดี๋ยวเจอนาคอส เดี๋ยวเจอผม late game late game ก่อนเถอะ เราต้องรีบไปช่วยเพื่อนแล้ว ต้องเปิดฮิโนะคามิคางูระแล้ว ฮิโนะคามิคางูระ dance เฮ้ย เฮ้ย โอ้ รอก่อน รอก่อน นี่นะนี่ <laughs> หมาวิ่งเร็วมาก ขอโทษนะผมได้แค่ตัวเดียวเองเพื่อนๆ เฮ้ย เราเปิดมังกรได้นะ หรือเปล่า เพราะว่าสจวตกำลังบวกกับเอลสุอยู่นะครับ ให้ mage ไปกันบนก่อนแล้วเราก็ฟาร์ม blue ก่อนนะครับ เราจะได้มี blue ไปเล่นกับคนอื่น ชาร์ลอตเขาต้องเล็งอีกนิดแน่เลยครับทุกคน หรือไม่ก็เขาอาจจะหนีมาทางนี้ นั่นไง ฮิโนะคามิคางูระ นี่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 ฟาดหัวไปเลย ฉันอะเป็นผู้ใช้ปานเพลิง ทุยไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ผู้ใช้ปานตะวัน ตอนนี้เนี่ยผมกำลังมองภาพ combo ของหยานเป็นรูปภาพนะครับผม คือไม่ได้แบบจำ combo ได้ แต่ว่าจำเป็นรูปภาพเอา ว่าเขาแบบ combo ยังไงอะไรเงี้ย เท่าที่จำมาได้นะ น่าจะกดตีหนึ่งไปก่อนแล้วก็ ตีหนึ่งปุ๊บ แล้วก็ฟัน แล้วก็พุ่ง พุ่ง อย่างนี้ โอเค แต่ก่อนเนี่ยเล่นหยานไม่เป็นเลยนะครับ แต่ว่าพอได้จับมาบ้าง ก็เลยพอมีประสบการณ์นะครับในการรำนิดนึง เอาล่ะ ไปช่วยเพื่อนกันดูเหมือนจะมีไฟนะครับ ฮิโนะคามิคางูระ ไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะครับ โอ้ยไม่ตาย โอ้โหจะตายแทน ตอนนี้เราก็เวล 11 แล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาเคลียร์คลิปก่อนนะครับ เฮ้ย นาคตอย่าคิดว่าจะชนะผมเออ อุ้ย อีกนิดเดียวเอง เอลสูบอกเวอร์โอ้ย เขาจะรู้ปะว่าเมื่อกี้ผมกด skill มั่ว อุ้ยแต่ว่าช็อตเมื่อกี้เท่มากเลยอะคือถ้าผมไม่ตายนี่ยิ่งจะเท่กว่าเดิมเลยครับ <laughs> อุ้ยเพื่อนเข้าแล้วเพื่อนเข้าแล้ว นี่เพื่อนเข้าแล้วเราก็มาลาดละสิ <laughs> แล้วก็เอา Dark ให้เพื่อนนะครับผมอู้เพื่อนเขาดันสูงมากในขณะที่เรากำลัง ตีเจ้าตัวนี้อยู่มิสโนโคคิวอิชิโนคาตะเอาอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อุ้ยอย่าสิ โอเค ผมไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับแล้วก็ปล่อยบน อุ้ยเขาบวกกันเก่งมากเลยอะ <laughs> เอาเปิด ulti แล้วผมเปิด ulti แล้วเขาหนีกันไปหมดเลยเอ้าเน็ตหลุด เอ้า ค้าง โอเคโอเคมาแล้วมาแล้ว <laughs> โอ้ ผมไม่มี ulti อ่ะเพื่อนใจเย็นนะ ใจเย็นนะครับผมไม่มี ulti มาแล้วโอ้โหเพื่อน เราต้องดักอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่นี่ นี่แน่ ฮิโนคามิคังุระอีหยานเลิกตามคุณรำคาญเอ้า <laughs> เอ้าแล้วมาด่าผมทำไมเนี่ย ผมทำอะไรผิด tanjiro นายทำได้ใช่ไหมนายจะต้องไม่แพ้ใช่ไหมเดี๋ยวเราเคลียร์ creep ล่างก่อนนะครับแล้วเราก็จะไปที่ Dark Slayer เพราะว่าตอนนี้เนี่ย Dark ใหญ่เกิดแล้วนะครับทุกคนถ้าดักตรงนี้น่าจะมีโอกาสได้ลำเยอะกว่านะครับ เฮ้ยโอ้ยข้ามไม่ได้ มี และแล้วนะครับเราก็ได้ Dark Slayer ใหญ่แล้วแต่ว่าผมไม่มี ulti อ่ะ จะได้โชว์หล่อก่อนจบไหมเนี่ย เข้าไปแล้ว tanjiro เข้ามาแล้ว กดดาวฟ้า อ้า อดหล่ออีกแล้ว โอ้โหลำตั้งนาน โดนป้อมตีไปเท่าไหร่เนี่ยโอ้โห10,000โคตรแรงเลยโอ้ยทุกคนผมไม่ได้มีบทจบกับเพื่อนอีกแล้ว ทำไมกันนะ <laughs> เฮ้ยเสียดายจังเลยอ่ะ อยากหล่อก่อนจบเกมก็ไม่ได้ โอ้ โอเคครับต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชมคลิปของผมนะครับยังไงก็ถ้าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะเดี๋ยวจะมาเล่นเกมแบบนี้จะมารีวิว skin ให้ดูอีกแบบนี้อีกเยอะๆเลยนะครับผมไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย